ที่ทุกคนถามมาว่าอยากให้แนะนำเครื่องปั่นหน่อยว่าใช้ อะไรยี่ห้อไหนดี ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่กำลังนิยมจะเป็นตัวนี้ค่ะ Sharp EMC 15 สามารถซื้อได้ที่ห้างทั่วไปแล้วก็ที่ห้างแมคโครนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาที่ห้างก็คือเดี๋ยวเราจะแจ้งพิกัดไว้ให้ ตัวนี้คือใช้ดีมาก เป็นดอกดีละเอียดง่าย แต่ว่ามันจะติดปัญหาตรงอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาใช้ไปนานสักพักหนึ่งเสียงเขาอาจจะดังหน่อย 1,200 วัตต์นะคะ มาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็หลายคนที่แบบว่ากำลังเปิดร้านอยู่นะคะ ก็มีทักถามมาเยอะว่าแบบ พี่อ้อยซื้ออุปกรณ์ที่ไหน แนะนำที่ซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบหน่อย ส่วนใหญ่ พี่อ้อยก็จะมาซื้อที่นี่แหละค่ะ ที่แมคโคร เพราะว่าเขาจะมีทั้งวัตถุดิบอุปกรณ์ครบ อย่างโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งโซนเครื่องปั่น กาน้ำร้อน กาน้ำร้อนก็จะมีทั้งแบบ เสียบ แบบนี้ก็จะสะดวกหน่อย เพราะว่าเขาจะมีตัดไฟได้ด้วย เดือดเร็วแล้วก็ตัดไฟได้ แล้วก็สำหรับร้านที่แบบว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นหม้อต้มใหญ่แบบนี้ไปเลย แนะนำเป็นหม้อต้มกาใหญ่แบบนี้ไปเลย ถ้าใช้ในปริมาณเยอะๆต่อวัน ขวดนี้ก็มีครบเลย อันนี้ก็จะเป็นกา อะไรนะที่ใส่น้ำ
เป็นเหยือกแก้วด้วยนะ ราคาหลักร้อย
แพ้อีกแล้ว แพ้อะไรแบบนี้จังเลย น่ารัก น้องน่ารักที่สุด ตะมุตะมิที่สุด เอาจริงๆ แก้วที่ร้านน่ะ เยอะนะคะ <laughs> ของสะสมผู้หญิงผู้หญิงอะเนาะ ที่นี่ก็มีไอ้นี่ด้วย มี ผ้ากันเปื้อนนะคะ ผ้าดีนะ มีเนี่ย
อืม
อันนี้แบบนี้ ก็ใส่ดีค่ะนี่ แบบนี้ใส่ดี ไม่ขาด
แต่นั่น
แล้วก็ไม่ค่อยซีดด้วย ใช้ดีใช้ทน ใส่ ซอสสตรอเบอรี่นะคะ ที่เราทำไว้ ดูว่า เขาเก็บความร้อนได้ไหม ไม่ใช่เขาใช้กับความร้อนได้ถึง ปริมาณเท่าไหร่ อันนี้รับอุณหภูมิได้0ถึง60องศาเซลเซียส 60 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ได้อยู่ แต่ว่าอันนี้เขาปิดไม่สนิท ต้องหาขวดที่มันปิดสนิทสนิทนะคะ น่าจะอันนี้ละค่ะ ดีที่สุดละ ค่ะ โซนหลอด หลอดก็มีให้พร้อมนะคะ มีพร้อมเลย แล้วก็นี่ ใครที่แบบว่าจะซื้อถุงซิปไปใส่ผลไม้สำหรับแช่แข็งนะคะ ก็ซื้อที่นี่ได้เลย ก็เป็น12เลย
มันจะใหญ่ไปไหมครับหรือพอดี
อันนี้เล็กไปค่ะ
อ๋อเล็กไป
อันนี้เล็กไป ถ้า12คูณเนี่ยก็อาจจะใหญ่ไป แต่ก็ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นประมาณ10คูณอ่ะ มันจะพอดีค่ะ มีหลายขนาดให้เลือกนะคะ เราเลือกได้เลยดีว่าจะซื้อไอ้นี่ด้วยนะคะ ว่าจะซื้อขวดแยกน้ำเพราะไอ้ขวดแยกน้ำหมดพอดี อันนี้250หรอ อันนี้มันก็เตี้ยไป นี่มีฝาให้เรียบร้อย มีเป็นฝาสีขาวนะคะ วันนี้ว่าสวย นี่นะคะสำหรับใครที่แบบว่า ยังอยากเปิดร้านแบบแนวโบราณ เป็นแนวกาแฟโบราณก็คือจะมี โถกองชา อยู่นี่นะคะ สแตนเลสอย่างดีนะคะ ตัวนี้ ได้เหมือนกัน มาดูที่นี่ได้เลย นะคะ
อันนี้นะที่คนหาซื้อยากๆก็มีนะครับ
นี่ อ๋อที่ตักน้ำแข็ง
ใช่
อันนี้ยากจริง ประมาณนี้ อันนี้พอดีตักน้ำแข็งใส่เข้าแก้ว แล้วก็นี่นะคะ แก้วชง ยี่ห้อนี้ดีมาก ทนทานหารกล้ามาก ตอนนี้ที่ร้านใช้จนแบบขุ่นมัวหมดแล้วนะคะ จากใสๆแบบนี้ ก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่นะ เพราะว่ามันเริ่มแบบสีไม่สวยแล้ว คิดดูว่าใช้จนเขาไม่แตกจนเขาขุ่นเขามัว จนเขาดูแบบ
ผ่านสงคราม
ใช่ จนเขาหมองไปแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
ก็เลยว่าจะเอาตัวใหม่ไป จะได้สดใสนะคะ นี่ก็คือโซนวัตถุดิบนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็มาที่โซนนี้ได้เลย ก็มีชาเขียวชาไทย กาแฟโบราณ เนสกาแฟ คอฟฟี่เมด ให้เราได้เลือก เยอะแยะเลยนะคะ โซนซอสช็อกโกแลตนะคะ เราจะเอาแบบที่เป็นขวดแบบนี้เลยก็ได้ สำเร็จหรือไม่ก็เป็นถุงนะคะ ถ้าเรามีขวดบีบอยู่แล้ว เราก็เอาเป็นถุงแบบนี้ไปเติมก็ได้เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโกโก้ โกโก้เราก็ซื้อที่ห้างนี้ได้เลย วิปปิ้งครีมดิมมี่ เขาทำแพ็กเกจใหม่เหรอ ใช่ไหมคะ ดิมมี่วิปครีม อุ้ยแพ็กเกจใหม่น่ารักมาก อันนี้ชนิดหวานนะคะ อันนี้จืด
พี่ออยดูแพ็กเกจทิวลิปโกโก้ใหม่เหมือนกัน
โอ้โหการ์ตูน
<laughs> แบบการ์ตูน
อุ้ยเขามีสูตรไอ้นี่ให้ด้วย มีสูตรบานอฟฟี่อะค่ะ อุ้ยดีมากเลย
อ๋อ อุ้ยแต่กระปุกแหม่น่ารักแท้ทิวลิปน่าซื้อสะสมเนาะ
ใช่
น่ารักมากเลยทุกคน
โอ้มินิมอลมาก
เป็นปังปอนไหม
น่ารัก
จากการ์ตูนขายหัวเราะนะสมัยก่อน เนี่ย โหใครทันหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะนี่
ทิวลิป
บอกอายุเลยนะ
น่าซื้อไปตั้งไว้ที่ไอ้นี่นะคะตั้งไว้ที่หน้าร้านน่ะ
<laughs> ใช่
ให้แบบลูกค้าดูเล่นๆนี่ไง
ใช่ครับใช่
น้องมิ้วกับหนูหิน
อืมใช่ไข่หัวเราะอันนี้ปังปอน
ปังปอน
อันนี้ไข่หัวเราะ
ขายหัวเราะอันนี้ไอ้อะไรนะ อะไรนะอีก
พี่ว่าหลบรถหน่อยครับ
มหาสนุก อันนี้มหาสนุก
แสดงว่าอ่านบ่อยนะนี่พี่ออยจำได้
อันนี้ปันปอน อันนี้หนูหินอินเตอร์ อันนี้ขายหัวเราะ โหน่ารัก ทำไมแบบอยากเสียตังค์จังเลย
อยากได้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ใจละลาย ขนมนี้คืออร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากๆนะคะ ขนมข้าวตัง มันจะมีหน้าหมูหยองพริกเผา ที่ชอบกินตอนนี้ก็คือหน้าหมูหยองพริกเผา แล้วก็หน้าหมูหยองเฉยๆ สอง ชอบสีนี้ เพราะว่ากินง่าย สีนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นมาหน่อย ก็ชอบเหมือนกัน อร่อย ราคาพิเศษ สั่นค่ะ สั่นราคาพิเศษ 1 แถม 1
<laughs> เฮ้ย
พลาดได้หรอ ไม่พลาดนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รีบๆมานะคะ ว้าดีใจ
สำหรับเด็กดูสิ
ค่ะ โยเกิร์ตพร้อมดื่ม เป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่ม เรานี่ก็ไม่รอดนะคะ เห็นแล้วน่ารักไปหมดเลย ติดใจน้ำส้ม ยี่ห้อนี้ ขาดไม่ได้คือของแช่แข็งของเรา สตรอเบอรี่ วันนี้คือตั้งใจจะมาสตรอเบอรี่หนักๆนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ที่ร้านหมดพอดีด้วย อือหือ ลดเยอะมาก อันนี้คือที่ร้านใช้เป็นนมตีฟองตลอดนะคะ เพราะว่า ฟองเขาจะอยู่ทน ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็ค ตังค์กันเลย <laughs> เอาลังมาใส่ของด้วย
วันหยุดร้านของ CoffeeChaCafé นะครับพี่อ้อยก็จะมาซื้อของเติมเข้าร้านแล้วก็ซื้อของเข้า คอฟฟี่ชาออฟฟิศด้วยนะครับ ที่จะได้เตรียมสอนต่อไปนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อยคอฟฟี่ชาคาเฟ่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ